เป็นสตรีแท้ๆกลับใช้ระเบียนบ้านเป็นผู้ชาย สมัครทหารเย่โจ ไม่ทราบแม่นางเหอ คิดทำอะไร
เป็นสิทธิ์ข้าอยากเป็นเหมือนท่าน โดดเด่นเหนือใคร
ฝากตัวเป็นศิษย์ร่ำเรียนวิชา
หากรับได้สิบกระบวนท่าโดยไม่ออกนอกวง ข้าจะสอนเจ้า
อาจารย์และศิษย์
ขอบคุณอาจารย์ วันหน้าสิทธิ์เข้ากองทัพจิ๋วฉี จะต้องช่วยท่านในยามยาก ไม่ทิ้งไม่หนี ตามติดเหมือนเงา
โกหกพกลม
เซียวเจียรู้ไหมว่าข้าคือใคร ท่านพ่อ
พ่อลูก
เรียกข้าว่าไงนะ
โลกช่างแคบสำหรับคนเป็นศัตรู
วันนี้เจ้าจะอยู่เขตเย่โจวด้วยสถานะใด
ย่อมต้องเป็นคนที่ท่านรักที่สุดไง
สามีภรรยา
ท่านพี่ เซลจุยอะท่านชอบข้าไหม
เหอเยี่ยน เจ้ากับข้า มักมีประสบการณ์คล้ายกัน ไม่ว่าอดีต หรือปัจจุบัน ความเจ็บปวดของเจ้าข้าเหมือนได้สัมผัสเอง
โจวเหย่เฉิงเหล่ย
ในใจข้าแล้ว เจ้าก็คือเจ้ามิใช่ชื่อแซ่เหอเยี่ยน ข้าชอบเจ้า
ไม่เจอกันนาน ผู้บัญชาการเซียว ทุกค่ำเช้า สุขทุกข์ร่วมกัน
เหนือสมรภูมิ รับชมพากย์ไทยได้ทาง WeTV เท่านั้น